พระบูชาหลวงปู่แหวน สุจิณโณ นี่ หลวงปู่แหวนนี้ ได้มา 20 กว่าปีแล้วนะคะ 20-30 ปีแล้ว ดู พระบูชาหลวงปู่แหวน สุจิณโณนะคะ เหลืองเก่ามากเลยนะคะ นี้ ดูด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลัง หลวงปู่แหวน สุจิณโณนะคะ เก่ามาก นี่ เหมือนทองเหลืองนะคะ ดูใต้ฐานนะคะ นี่ ฐานก็เก่ามากเลยนะคะ เอามาแบ่งปันได้รับชมนะคะ พระบูชาหลวงปู่แหวน สุจิณโณนะคะ นี่ ด้านหลัง ด้านข้าง อันนี้ข้างทางนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เก่ามาก หลวงปู่แหวน สุจิณโณ นี่ รุ่นเก่า ได้มา 20 กว่าปีแล้วนะคะ เก่ากึกมากเลยนะคะ เอามาแบ่งปันได้รับชมกันนะคะ นี่ หลวงปู่แหวน สุจิณโณค่ะ ใครชอบถูกใจคลิปนี้ก็กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์ให้กำลังใจผู้จัดได้นะคะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ ให้มารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ